ฮัลโหล พี่หน้าเอง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิธีท่องอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย แต่เดี๋ยวก่อน มีใครรู้ไหมว่า เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม คืออะไรนะ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็คือ สิ่งที่เราเห็นแล้วรู้สึกไม่ดี อาจจะทำให้เรากลัว สับสน หรือไม่ปลอดภัย หรือบางครั้งเราอาจเห็นปุ่มแปลกๆ เช่น กดตรงนี้แล้วจะได้ของขวัญฟรี อู้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีรับมือกัน เมื่อเจอเนื้อหาแปลกๆ ให้ทำตามนี้เลย กดปิด บอกพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ ถ้าไม่แน่ใจให้รีบแจ้งทันที เพราะบางครั้งผู้ใหญ่จะช่วยเช็คให้เราได้ว่า เนื้อหานั้นปลอดภัยหรือเปล่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถเปิดโหมดสำหรับเด็ก วิธีนี้ช่วยให้เราดูเฉพาะเนื้อหาที่เหมาะสม และป้องกันเราจากเนื้อหาแปลกๆได้นะ โอเค ถึงเวลาทดสอบแล้วค่ะ ลองดูนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังดูคลิปแล้วมีคนในวิดีโอตะโกนเสียงดังทะเลาะกัน และคำพูดหยาบล่ะ เพื่อนๆคิดว่านี่เป็นเนื้อหาที่ดีหรือไม่ A ดี เพราะสนุก B ไม่ดี เพราะมีความรุนแรง ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบที่ถูกต้องคือ B นั่นเองค่ะ เก่งมาก ถ้าเราเจออะไรที่ไม่ดี เราก็แค่กดปิด แล้วไปดูอย่างอื่นแทน ก่อนจากกัน ไหนมาลองทบทวนกันอีกนิดนึงนะ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกลัว สับสน หรือไม่ปลอดภัย เช่นวิดีโอรุนแรง โฆษณาหลอกให้กดลิงก์ หรือข้อความแปลกๆ วิธีรับมือคือ กดปิด บอกผู้ใหญ่ใช้โหมดเด็ก ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมว่า เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมคืออะไร และต้องรับมือยังไงเมื่อเจอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย